สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ฟังดูเหมือนเป็นตำนานโบราณมากๆเลยนะครับ แต่กลับไปพ้องกับทฤษฎีฟิสิกส์ยุคใหม่อย่างน่าแปลกใจ นั่นก็คือเรื่องของญินครับ หลายคนพอได้ยินคำนี้ปุ๊บ ก็น่าจะนึกถึงจีนี่ในตะเกียงวิเศษก่อนเลย หรือไม่ก็อาจจะคิดไปถึงเรื่องผีสางที่แบบชวนขนลุกไปเลย แต่วันนี้เราจะมาคุยกันให้เคลียร์เลยครับว่า ตกลงแล้วญินที่พูดถึงในคัมภีร์อิสลามเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของญินเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าอัลไคบหรือก็คือการศรัทธาในสิ่งที่เร้นลับมองไม่เห็น ซึ่งเป็นรากฐานของความเชื่อในอิสลามเลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่การฟังเรื่องลี้ลับนะคะ แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจแผนผังการสร้างสรรค์ของพระผู้เป็นเจ้า ที่มีมากกว่าสิ่งที่ตาเรามองเห็น คือมีมนุษย์ที่มาจากดิน มีเทวดาที่มาจากแสง แล้วก็มีพวกเขานี่แหละค่ะ ญินที่มาจากไฟ
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดคำว่าสร้างจากไฟที่ไร้ควัน พอได้ยินครั้งแรกมันก็เกิดคำถามทันทีเลยว่ามันคือไฟแบบไหนกันแน่ ไม่ใช่ไฟที่เราก่อกองไฟแล้วมีควันโขมงแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ
ๆ ในคัมภีร์อัลกุรอานก็ย้ำเรื่องนี้หลายครั้งนะครับว่ามนุษย์มาจากดิน ญินมาจากไฟไร้ควัน แถมชื่อญินเอง รากศัพท์ในภาษาอาหรับก็แปลว่าซ่อนเร้น
อืม
ซึ่งมันก็ตรงกับตัวตนของพวกเขาที่มองไม่เห็นเป๊ะๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คำว่าไฟที่ไร้ควัน หรือในภาษาอาหรับคือ นาริสมูมเนี่ย บรรดานักวิชาการอิสลามตีความว่ามันไม่ใช่เปลวไฟสีส้มแดงที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันคือแก่นแท้ของไฟ คือพลังงานในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด
อ๋อ
เป็นพลังงาน
ใช่ครับ บางทัศนะอธิบายว่าเป็นส่วนปลายสุดของเปลวไฟที่ร้อนที่สุดจนไร้สีไร้ควัน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนแก๊สบนเตาที่เราใช้กันนะครับ ที่เปลวไฟมันเป็นสีฟ้าใสๆ ตรงนั้นแทบไม่มีควันเลย นั่นคือส่วนที่พลังงานสมบูรณ์ที่สุด
ภาพชัดเลยค่ะ แน่นอนว่านี่เป็นคำอธิบายโบราณนะคะ แต่ถ้าเราลองสวมแว่นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ดูเล่นๆเนี่ย นักคิดบางคนก็ตีความว่านี่อาจจะเป็นความพยายามอธิบายแนวคิดที่เราเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ก็ได้
พลังงานบริสุทธิ์
ค่ะ อย่างเช่นสถานะพลาสมาหรือคลื่นพลังงานสูง ซึ่งมันน่าสนใจมากว่าแนวคิดสองยุคมันมาบรรจบกันได้ยังไง
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพของญินในหัวมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากที่เคยนึกว่าเป็นแค่ภูตผี ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกสปีชีส์หนึ่งที่มีร่างกายเป็นพลังงานบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ
ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่เรามองไม่เห็นพวกเขาด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเรากำลังฟังวิทยุสิคะ
ครับ
มีคลื่นวิทยุอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย ทั้ง AM FM แต่เราจะรับฟังได้ก็ต่อเมื่อเราจูนเครื่องรับของเราให้ตรงกับคลื่นนั้น
อ๋อ
มิติของญินก็อาจจะคล้ายๆกัน คือมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ซ้อนทับกับโลกของเรา แต่เครื่องรับทางกายภาพของเราที่สร้างจากดิน มันจูนไปไม่ถึงคลื่นความถี่ของภูเขาที่สร้างจากธาตุไฟ
เข้าใจเลยครับ
พอเราเอาสามเผ่าพันธุ์หลักมาวางเทียบกัน จะเห็นภาพชัดเลยค่ะ เทวดามาจากแสง ไม่มีเจตจำนงเสรีทำหน้าที่เชื่อฟังอย่างเดียว มนุษย์มาจากดิน มีร่างกายหยาบ มีเจตจำนงเสรี ส่วนญินมาจากไฟ ร่างกายละเอียดอ่อน แต่มีสิ่งที่เหมือนกับเราเป๊ะๆเลยคือ เจตจำนงเสรีนี่แหละค่ะ
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าหัวใจสำคัญที่แยกเทวดาออกจากมนุษย์และญิน ไม่ใช่ธาตุกำเนิด
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องเจตจำนงเสรี หรือการมีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อฟังหรือฝ่าฝืนได้
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่เรื่องราวที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในตำราก็บอกว่าญินอาศัยอยู่บนโลกนี้มากก่อนมนุษย์คนแรกอย่างอาดัมเสียอีก
ใช่แล้วค่ะ ตามตำราระบุว่า ญินเคยเป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญากลุ่มแรกที่ครอบครองโลก แต่แล้วก็เกิดการหลั่งเลือดสร้างความวุ่นวาย จนพระเจ้าต้องส่งกองทัพเทวดาลงมาปราบปราม แล้วก็ขับไล่พวกที่ก่อปัญหาไปยังเกาะแก่งอันห่างไกล
อืม
และในเหตุการณ์ครั้งนั้น มีญินตนหนึ่งที่โดดเด่นมาก เพราะความศรัทธาและการภักดี จนได้รับเกียรติให้ขึ้นไปอยู่กับเหล่าเทวดาบนสวรรค์ ญินตนนั้นมีชื่อว่าอิบลิสค่ะ
อิบลิสหรือที่เราคุ้นในชื่อชัยตอน หรือซาตานนี่เอง ซึ่งจุดนี้ก็มีข้อถกเถียงที่น่าสนใจมากว่า ตกลงแล้วอิบลิสเป็นเทวดาตกสวรรค์ หรือว่าเป็นญินมาตั้งแต่แรกกันแน่ครับ
เป็นประเด็นคลาสสิกเลยค่ะเรื่องนี้ แบ่งเป็น 2 ทัศนะหลักๆนะคะ ทัศนะแรกเชื่อว่าเดิมทีอิบลิสเป็นเทวดาชั้นสูง แต่เพราะความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีที่ตนถูกสร้างจากไฟ ซึ่งคิดว่าสูงส่งกว่าดิน ก็เลยปฏิเสธที่จะก้มกราบอาดัมตามคำสั่งพระเจ้า เลยถูกขับไล่
ครับ
ส่วนที่อัลกุรอานระบุว่าเขามาจากญิน ก็อาจจะหมายถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเขาถูกเปิดเผยออกมา หรือเขาอาจจะมาจากเทวดากลุ่มพิเศษที่ถูกสร้างจากไฟพิษก็ได้ค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้าตามทัศนะที่สองที่บอกว่าเขาเป็นญินมาตลอด แล้วถูกเลี้ยงดูท่ามกลางเทวดาล่ะครับ คือถ้าเขาถูกเลี้ยงมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเชื่อฟังทำไมเขาถึงไม่ซึมซับธรรมชาติเหล่านั้นมาเลย มันเหมือนมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำอธิบายก็คือธาตุแท้ย่อมอยู่เหนือสภาพแวดล้อม
อ๋อ
แม้จะถูกเลี้ยงดูท่ามกลางเทวดา แต่ธาตุแท้ของอิบลิสคือญินค่ะ คือสิ่งมีชีวิตที่มีเจตจำนงเสรีเป็นของตัวเอง เขามีความรู้สึกนึกคิด มีความหยิ่งทะนง มีความอิจฉา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เทวดาไม่มี
อืม
ดังนั้นเมื่อถึงบททดสอบสำคัญที่ต้องเลือกระหว่างการเชื่อฟังกับการทำตามอัตตาของตัวเอง เขาก็เลือกอย่างหลัง ซึ่งการยืนยันธรรมชาติของญินที่อยู่ในตัวเขานั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นทัศนะไหน
จุดร่วมที่สำคัญที่สุดก็คือ
คืออิบลิสเป็นต้นตระกูลของเหล่าชัยฏอนหรือมารร้าย และการตัดสินใจของเขาในวันนั้น มันไม่ได้มาจากคำสั่ง แต่มาจากเจตจำนงเสรีของเขาเองล้วนๆเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันชัดเจนมากเลยครับว่า เรื่องของอิบลิสไม่ใช่แค่เรื่องความดีความชั่ว แต่เป็นการสำแดงให้เห็นถึงพลังของเจตจำนงเสรี ที่เป็นคุณสมบัติร่วมระหว่างมนุษย์กับญิน
ใช่ค่ะ
และเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้จักรวาลมีทั้งการเชื่อฟัง และการกบฏเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ญินไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมด แต่ก็มีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกับสังคมมนุษย์เราเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือความเข้าใจที่สำคัญที่สุดเลย ญินก็เหมือนมนุษย์ มีสังคม มีครอบครัว มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป มีทั้งญินที่เป็นมุสลิมที่ดี ญินที่เป็นยิว คริสเตียน หรือแม้แต่ญินที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเลยก็มี
เหมือนเราเลย
เหมือนกันเลยค่ะ พวกเขาต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองในวันพิพากษาเหมือนกับเราทุกประการ
พอเข้าใจแล้วว่าพวกเขามีเจตนาจำนงเสรีเหมือนเรา แถมยังอยู่บนโลกนี้มาก่อนเราอีก มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเกิดการกระทบกระทั่งหรือมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างใช่ไหมครับ แล้วมันออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
รูปแบบความสัมพันธ์มีหลากหลายมากค่ะ เพราะทั้งสองฝ่ายมีสติปัญญาเหมือนกัน แต่จุดที่เราเสียเปรียบอย่างชัดเจนคือ พวกเขามองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นพวกเขา
อืม
ทำให้ปฏิสัมพันธ์ส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นมาจากฝั่งของญินค่ะ
ในบรรดาเรื่องเล่าความสัมพันธ์ทั้งหมดนะ ผมว่าเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดคือ ความเชื่อของชาวอาหรับโบราณ ที่ว่ากวีเก่งๆแต่ละคน จะมีญินส่วนตัวที่เรียกว่าตาเบีย คอยกระซิบถ้อยคำสวยหรูให้
โอ้ใช่ค่ะ
มันต่างจากแนวคิดเรื่องการเข้าสิงยังไงครับ เพราะอันหนึ่งดูเป็นการร่วมมือสร้างสรรค์ แต่อีกอันหนึ่งฟังดูน่ากลัวเป็นการคุกคาม
คำถามนี้ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของปฏิสัมพันธ์ได้ดีมากค่ะ มันคือสเปกตรัมที่กว้างมากตั้งแต่การสื่อสารไปจนถึงการครอบงำ ในกรณีของกวีกับตาบีเนี่ย มันเหมือนการมีเพื่อนต่างมิติที่คอยให้แรงบันดาลใจ
เหมือนเป็นมิวส์
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากความสมัครใจหรือความผูกพันบางอย่าง ซึ่งญินที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นญินทั่วไปที่ไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ในกรณีของการสิงสู่ที่อัลกุรอานก็กล่าวถึงว่าทำให้คนมีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนถูกชัยฏอนทำร้าย นั่นคือการกระทำของญินที่ไม่ดี หรือชัยฏอนที่มีเจตนาคุกคามและทำร้ายมนุษย์อย่างชัดเจน
ครับ
เป็นการล่วงล้ำเข้ามาโดยที่มนุษย์ไม่ยินยอม ดังนั้นความแตกต่างมันอยู่ที่เจตนาของญิน และลักษณะของความสัมพันธ์ค่ะ
แล้วเรื่องที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ อย่างความรักหรือการแต่งงานระหว่างคนกับญินล่ะครับ ในตำรามองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ในทางหลักการศาสนาถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม และเป็นไปได้ไม่ได้ในทางปฏิบัติ
อ๋อ เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของธรรมชาติทางกายภาพเลย มนุษย์ที่สร้างจากดินกับญินที่สร้างจากพลังงาน อยู่ในมิติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การจะสร้างครอบครัวหรือมีลูกหลานร่วมกัน จึงเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่พระเจ้าวางไว้
อืม
ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายและปัญหานะคะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ในอิสลามจึงมีบทสวดแล้วก็วิธีป้องกันตัวเองจากอิทธิพลที่ไม่ดีของญิน
เอ๊ะ ผมสงสัยมาตลอดเลยครับ ถ้าเขาอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแบบนี้ ทำไมประสาทสัมผัสของเราทั้ง 5 ถึงจับได้เลยล่ะครับ มันเป็นข้อจำกัดทางกายภาพของเรา หรือว่าพวกเขาซ่อนตัวได้จริง
เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะหนึ่งคือข้อจำกัดทางกายภาพของเราอย่างที่คุยกันไปว่าเราจูนคลื่นไม่ตรงกัน
ๆ ครับ
หนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะแปลงเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบในหนัง
ไม่ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนรูปของพลังงานมากกว่าการเปลี่ยนสสารทางกายภาพจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาอยู่ในภพภูมิที่เรียกว่าอาลัมอัลมิซาว
อาลัมอัลมิซาน
หรือโลกจินตนาภาพ ซึ่งเป็นมิติที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกวัตถุของเรากับโลกแห่งจิตวิญญาณของเทวดา มันเป็นมิติที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าที่ประสาทสัมผัสหยาบๆของเราจะรับรู้ได้โดยตรงค่ะ
อ๋อ พอเราเจาะลึกมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าญินไม่ใช่ผี ไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝัน แต่ในจักรวาลทัศน์ของอิสลาม พวกเขาคืออีกหนึ่งการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่
อืม
เป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่ง มีความหลากหลายซับซ้อนไม่ต่างจากมนุษย์เลย การทำความเข้าใจเรื่องนี้มันทำให้เราตระหนักจริง ๆ ว่าจักรวาลที่พระเจ้าสร้างขึ้นมันกว้างใหญ่ และมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็นหรือเครื่องมือวิทยาศาสตร์จะวัดได้เยอะมากจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดกันดู
เชิญเลยครับ น่าสนใจมาก
ในยุคที่วิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์ลึกลับต่างๆ ตั้งแต่สสารมืด พลังงานมืด ไปจนถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า แนวคิดโบราณเรื่องญิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนเร้น สร้างจากพลังงาน และอยู่ในมิติที่ขนานไปกับเรา จะสามารถให้กรอบความคิดใหม่ๆ ในการทำความเข้าใจปริศนาเหล่านี้ได้ไหม
อืม
จะเป็นไปได้ไหมคะว่า สิ่งที่บรรพบุรุษของเราเรียกว่า โลกที่มองไม่เห็น แท้จริงแล้วคือความจริงอีกด้านหนึ่ง ที่ฟิสิกส์ยุคใหม่อาจกำลังจะค้นพบในไม่ช้านี้